จะ stream เลย ว่า ทุ่ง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 ตะหู้เหรอ ฮอกคิดิโต อิมเปซีนีบาดานินี แต่อันนี้เท่าไหร่2-1เหรอ3อ่ะเอ้ย แต่ละกูด้วย ว่ากูถูก เออไอ Sheriff ไอ้นั่นน่ะไอ Sheriff ที่มันเคย collab อะที่มันไม่มีขายแล้วนะตอนเนี้ย Sheriff นั้นเออไอเหี้ยมันก็บอกหนึ่งมันก็2-3 พันเลยนะเว้ย2,000อะไอเหี้ยกูให้ก็เลยก็บอกหนึ่ง2,000แต่มันหายากมากเลยนะเว้ยคนกูไม่เคยเห็นคนมีอะไม่ค่อยเห็นด้วย ใช่ไงแล้วอันนี้ก็มีแชมเปี้ยนอีก Champion Vandal แล้วก็ไอ้มีด Vandal ไอ้มีดไอ้มีด Vandal เหี้ยอะไรมีดแชมเปี้ยน ไอ้นั่นน่ะ Karambit อะรุ่นแรกอะแล้วก็มี Vandal Prime แล้วก็ Phantom ไอ้ โปรโตคอลแล้วก็มี Phantom ไอ้ ที่อะไรวะ คอนเออ แค่นี้มันก็แพงนะเว้ย รหัสใหม่เหรอครับไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เอารหัสมาดัน